ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Battle Cat กันเนี่ย <sighs> เออ ซึ่ง ก็ตามชื่อคลิปครับนะ ก็คือเราเนี่ยจะมา ถลุม แคทฟุต กันนั่นเอง <laughs> เออ นั่นแหละครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะเปิดทั้งหมดสองอย่างเลยนั่นเอง ขอ คือมันต้องได้ตัวดีแล้วอ่ะ เออ จริงๆ ถ้าไม่ได้ตัวดีผมว่ากรี๊ดนะ อ่า อันนี้ แพลทินัมหนึ่งใบ หลังจากที่เราผ่าน อ่า ประตูอาคุมา แล้วก็ อ่า เซตนี้ครับนะ อืม ซึ่ง แล้วก็ผมขอ ขอตัวดีๆแหละ เพราะในนี้ผมได้ตัวหนึ่งแล้ว โอเคครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ตัดฉากไปใช่ไหมอืม เมื่อกี้ผมลืมแล้วผมพูดอะไร อ๋อ ก็ จริงๆผมได้ตัวหนึ่งแล้วแหละในอันเนี้ย ก็คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่ ตาแดน ซึ่ง ก็ได้จากจริงๆไม่ได้ไม่ได้หวังได้ตัวนี้นะ แต่หนึ่งใบได้นั่นเอง เป็นสิ่งที่ดีมาก โอเคครับ งั้นเราจะเริ่มจากการเปิดอันนี้ก่อนเลยนะ อืม โอเค <sighs> ดวงนะ โอเค ไปมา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  ไปแล้วครับ หนึ่งพันห้าร้อยเรา โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาแล้ว แสงมาแล้ว มาแสงมาแล้ว <sighs> โอเค ตัวนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ฮอเมียจิ โอเคครับ ใช้ได้ ไอ้ ไม่เป็นไร เรามีแคทฟู้ดเยอะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บนะ เอาไว้อะ เอาไว้ตู้หน้าก็ได้ เปิดได้อีกสอีกสองครั้งครับนะ แต่ไม่เอา พอแล้วพอแล้ว หนึ่งครั้งพอ ไอ้ สองตัวนะไม่ได้หรอ สองตัวไม่ได้หรอพี่ ขอสองตัว แม่งเอ้ย โอ้โห โอ้ย ทุกคน ไอตัวนี้ดีมาก ตัวนี้ดีจริง ผมต้องการมันอย่างมาก เชี่ย โอ้ ไอตัว ผมผมบอกเลยนะ ไอตัวเมื่อกี้ ไอ sniper นั้นอะ ผมดีใจกว่าได้ Uber อีก สำหรับบางตัวนะ <laughs> โอเค ว้าว ตัวนี้ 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 อย่าใบสุดท้ายนะ ขอร้อง เอ้ย ผมว่าต้องมีตัวล้างท้ายแบบนี้ คือ ถ้ามัน มันจะมีโอเออ นั่นแหละครับ ทฤษฎี <laughs> ทฤษฎี มันต้องมีตัว แน่นอน โอเค สวิมมิ่งได้อยู่ มันต้องมีอีกตัว เอ้ย แต่แค่นี้ดีใจแล้วครับนะ ได้แค่นี้ โอ้ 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 my god โอ้ my god ใบสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ว้าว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  น่าจะใบสุดท้ายแล้วนะเออ เฮ้ยได้สองตัวได้ sniper อีก โคตรคุ้ม ไอ้เหี้ย ดีใจ เย้ โอเค เยี่ยมเลย ผมลืมแคปเอาไปอวดคนน่ะ งั้นเดี๋ยวเอาไปแคปแล้วกันนะ ว้าว โอเคครับใบต่อไป คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะ เงินมาสองตัวนี้ผมไม่ค่อยตอนนี้ขาดแคลนเอ่อ เอ็กซ์ พี นั่นนะไม่มีเงินอัพ อ๋อว้าว อันนี้แพลตินัมไม่มีอะไรมากครับขอตัวใหม่ นะ ตาฟ้าก็ได้ ถ้าตาฟ้า ขอละตาฟ้า โอเค มา สองสองเอ้ยหนึ่งหนึ่งครั้งแหละมีอันเดียว <laughs> โอเค ผมอุตส่าห์ผ่านไอจากันโดเวนั้นได้ คุณโพนอสต้องให้อะไรผมแล้วแต่อันที่แล้วผมดีใจแล้วแหละ โอเคครับ Come on โอ้โหพี่ ผมผ่าน แค่เราบอกคอสโมแล้วจะไปใช้ทำไม <laughs> มีโบล่าอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห แต่ล้วงหลังได้แหละตัวเนี้ย หรือผมมีโบล่าแล้วไง โอ้อะไรอ่ะ โอ้ แม่งเอ้ย โอเคครับ ตัวใหม่ทั้งหมดสามตัวอ้าวสิบเอ็ดโมงพอดี โอเค ไม่มีอะไรใหม่ โอเค เออ โอ้โห ซูเปอร์ไร <laughs> สำเร็จทุกคน ไอตัวนี้ผมอยากได้มาก ร่างสามมันสโลว์ด้วยเนาะ อันนี้ผมต้องรีบ อีโว เลยเพราะด่านนี้น่าจะได้ไปใช้กับด่านกับปะได้ ไอ้นี้ ไอ้นี้ดีมากครับ ดีดีดี แต่เงินไม่พออ่ะ <laughs> เออ เงินไม่พอสามไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ แล้วก็ Uber อีกสามตัวนั่นเอง ตัวนี้ผมได้ข่าวว่ามันดีเนาะ เออ ร่าง ร่างสามกันเวฟด้วยเนาะ ที่ถ้าจำ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ โอเคครับ ก็เอาไว้ สู้ หอคอยที่สามสิบได้ แล้วก็ อึดกับแบ็คด้วยว่ะ อ๋อ อันนี้ slow black แล้วก็ซอมบี้ zombie killer แล้วก็ โซ อืมสวโบรนั่นแหละ แล้วก็ตี area นั่นเอง และตัว ตัวที่ เฉยๆอ่ะเฉยๆเนี่ยผมมีโบล่าแล้วเนี่ย ทำไม ทำไม โอเค การวาร์ป ตี area ลองเลย ร่างสาวน่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้นะอืม เช่นพังบาเรียไง แต่เนื่องจากเงินไม่มี อ่ะ เอาไป เอาไปทีละสามตัวก่อนนะ สามเวล อืมอืม อืมอืมโอเค หมดพอดีโอ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราจะอาจจะไป เอ้ยเดี๋ยวเราดูก่อนแล้วกันนะ ว้าว แต่แดง ตัวนี้น่า อีโว อยู่ครับนะ เพราะมันน่าจะเก่งอยู่ แล้วก็อันนี้ก็ ค่อนข้างปกติ อืม ปกติ ปกติ แล้วก็ตัวนี้ครับ ผมไม่รู้จะได้มาทำไมนะ ก็เออ เอามา เอามาก็ได้แหละ เออ เอามาก็ได้ แล้วก็นี่ครับ นี่ รีบ อีโว เลยตัวนี้ ได้ใช้แน่นอน หลายด่านด้วย อื้อหือ ด่านที่ใช้ timing อะ ได้ใช้แน่นอนเนี่ย ตัวเนี้ย โอเค โอเคครับ ทุกคนละผมคงไม่ต้องลองหรอกเนาะโอเค ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชคดีอยู่ครับนะ ก็โอเค หวังว่าภาพน่าจะตรงกับเสียงนะ ก็ขอบคุณที่มารับชมครับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากแล้ว ผมอิ่มละนะ ไม่เหมือนกาชาครั้งที่แล้ว โอเค